และกิตติกรชโย รับบทบาทเป็น ศรีรัตนาและศรีเทพ น้องฟลุกน้องไม้ อย่าลืมนะครับพบกันที่วัดโพธิ์อีกครั้งหนึ่งวันที่ 10 และ 11 สิงหาคมนี้
ฮะ ติดไป500พอดีเลยไม่เหลือ1,000พอดี
น้องนุชรี
แต่ว่า ดาวติดก็มัน1,000พอดี
พระจอมพงองค์ศรีรัตนา เป็นประมุข ราษฎร มีสุข ทุกเวลา ศรีสุเทพราชบุตร จะมอบมงกุฎพระราชา จะให้ครองเมืองศรีรัตนา เปี่ยมด้วยบุญญา บารมี มีพระธิดา สุดดวงใจ พระนามให้ วราณี น่ารักมีศักดิ์ศรี เป็นดวงชีวี ของบิดา
อิวพระราช ชาตินักรบ ฝีมือเจนจบ เจอจ้า สายเลือดผู้ชง องค์ราชา ไม่เคยผวา หวั่นไหว จอมดิเลก เป็นเอกบุรุษ รอสวมมงกุฎ ปกเกต พระทรงมีหลัก ครองนคเร ไม่ให้ไม่เหตุเสียหาย สวัย สว่างทั้งกลางสวรรค์แต่ไม่เคย ไหวหวั่น วุ่นวาย
รับรางวัลนะครับ
สองมือต่อสู้ครูสอน สองมือรับใช้ ราชาพระองค์เมตตา เชื่อถือ ใครเขาก็รู้ฝีมือทั้งความสัตย์ซื่อผ่องใส
เรามาทำความมีค่า เธอทูลรักษา มาคี ไม่ใช่ใครมา คมขี มาสร้างความดี เอาไว้ ศัตรูไกลไกล เราไม่กลัว ยอม เอาตัวเสี่ยงตาย
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ เจริญสุข
พระเจริญพระค่ะ
ข้าพเจ้าศรีสุเทพ ถวายบังคมพระบิดาด้วยพระเจ้าค่ะ
ศรีสุเทพลูกพ่อ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
บัดนี้พระคณิษฐาของเจ้าราณี ก็ได้มีคู่อภิเษกสมรสแล้ว รอถึงวันที่จะอภิเษกสมรส แต่ว่าเจ้าเนี่ย เป็นพระเชษฐา ทำไมเจ้ายังไม่มองหาราณีเทียบประทีปล่ะลูก
ขอเดชะ ด้วยการศึกการสงครามทางบ้านเมือง ยังไม่สงบดี เราก็มองเอง มีกล้าที่จะตัดสินใจมีคู่ครองพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะขณะนี้กองโจรกฤษณะล้อมเมืองพะยะค่ะ
พระบิดา จะทำด้วยประการใดดีพระเจ้าค่ะ
บัดนี้ถึงภารกิจของเจ้า ที่จะต้องทำแล้วนะลูก เจ้านำกองทัพไปปราบไอ้ขุนโจรกฤษณะ หากว่าเจ้ามีชัยชนะกลับมา สิ่งที่พ่อจะมอบให้กับเจ้านั้นก็คือ พ่อจะสละราชบัลลังก์ให้เจ้าขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพ่อ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ครั้นไม่ได้เลิกให้เคลื่อนพลรบปืนลั่นควันตลบเกลื่อนเว หน ให้คลือแคลงแพลงฤทธิ์ ที่เรืองร้อน เข้าผจญผ่านผู้ หมู่ภัย รี
เมืองโจรกฤษณะล้อม่เมือง
มาเอ ยมาเอ่ยนำโยธา ออกไป ไล่ล่า เอ่ยเหล่าศัตรู อาวุธ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ออกไป ไล่ต้อนเอ่ยสะท้อนภัย
รับคำสั่งองค์ราชา มุ่งหน้าไป ศึกครั้งนี้ต้องมีชัย ในครั้งนี้ พวกเรากล้าแกร่ง รวมแรง จะต่อตีพวกศัตรู ให้รู้กัน
ทหารทั้งหมด ได้ไป ตามคำสั่งของศรีสุเทพ เพื่อไปปะทะกับโจรกฤษณะ โจรกฤษณะนั้นก็พยายามที่เข้าไปประชิดในเมือง